วันที่หนูกำลังรอ update อาการตุลาคืนวันที่ 3 สิงหาคม
ไม่เห่าอ่ะ
2566 มีรายงานผลเลือดของตุลาจากทีมแพทย์ที่มาตรวจสุขภาพและอาการของตุลานะครับ ผลเลือดมาอย่างรวดเร็วจริงๆครับ ทันกับเหตุการณ์และเวลานี้จริงๆครับ หลักๆเนี่ยหมออยากทราบผลเฮอร์ปีครับ จากผลการตรวจเลือดตุลาเนี่ยไม่มีเฮอร์ปีนะครับ ผลออกมาเป็นลบ
ไปนอนลูก
ตุลาเนี่ยเก่งมากครับที่เขาเนี่ยเอาชนะเฮอร์ปีได้ ย้อนกลับไปหลายๆ ครั้งที่ผ่านมาเนี่ย มีการตรวจเลือดไป 2-3 ครั้งแล้วนะครับ แต่ว่าผลเลือดเนี่ยออกมาเป็นลบทุกครั้งนะครับ ก็ถือว่าในส่วนนี้เราไม่ต้องกังวลอะไรแล้วนะครับ ถ้ายังใช้วิธีนี้ในการดูแลที่ดีแบบนี้เนี่ยเฮอร์ปีไม่สามารถทำร้ายตุลาได้อย่างแน่นอนเลยครับ ผ่านไปหนึ่งเรื่อง รายงานนอกเหนือจากนั้นที่น่าห่วงก็คือ ตอนนี้ตุลามีค่าตับที่สูงมากครับ ข้อนี้น่าเป็นห่วง ซึ่งคุณหมอเนี่ยต้องสรุปรายละเอียดการดูแลเพิ่มเติมอีกหลาย ๆ อย่างนะครับ ผมกำลังรอแนวทางจากคุณหมออยู่นะครับ ซึ่งผมเนี่ยไม่สามารถให้รายละเอียดในส่วนนี้ได้ แจ้งให้ทุกคนรู้ข้อมูลคร่าวๆก่อนเท่านั้นนะครับ นานพอสมควรแล้วครับที่เราไม่ได้เห็นตุลาเดินออกมาจากคอกของตุลาเลย เพราะน้องเนี่ยน่าจะปวดขามากพอสมควรครับ เขาเลยไม่เดินออกมาจากคอกครับ ผมเนี่ยมีคลิปบางส่วนก่อนที่ตุลาไม่ออกจากคอกมาฝากทุกคนครับ เป็นวันสุดท้ายก่อนที่จะวีนใส่พี่จัน เราสังเกตได้นะครับว่าช่วงแรกๆเนี่ยตุลาไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับในเรื่องของการลืม น้องยังคงสดใส พยายามเดินเล่นเดินเที่ยวอยู่ตลอดเวลา รั้วป้าจ้อยเขาก็พยายามจะหาวิธีมุด พยายามจะหาวิธีเล่นเท่าที่เขาจะเล่นได้ ก็เล่นแบบเนิบนาบสไตล์ของเขานั่นแหละครับ จริงๆในช่วงนี้เนี่ยวัยของตุลาเนี่ยก็คือวัยของลิงชัดๆเลยครับ ซึ่งก่อนหน้าที่ตุลาป่วยเนี่ยเขาก็เริ่มจะเป็นลิงแล้วนะครับ ดูสิครับ นี่ขนาดว่าป่วยยังป่วนได้ขนาดนี้เลยครับ
อาบน้ำรูปแบบใหม่ <laughs> วิทย์ไป เอาตีนไว้ในขันมันก็ไม่มีพื้นที่น้ำที่ลูก แล้วตุลาจะดูดน้ำจากไหน
กลับมาที่คอกตุลากันต่อครับ วันนี้เนี่ยพี่หมอเจี๊ยบและพี่หมื่นมาหาน้องแล้วครับ ตุลาเขาจำทั้งสองคนได้นะ เรามาดูคลิปความสุขของตุลายามค่ำคืนกันครับ
เอาหัวค้ำไว้
หัวคำอะไรเพื่อที่จะไม่
พิงไปทางนู้นเลยลูก นะครับ พิงไปทางนู้นลูก
ผู้พัน
<laughs> สังเกตทรงผม ทำไมทรงหมอตัดผมทรงเดียวกับตุลาล่ะ
ให้ยาตัดได้ไหม
<laughs>
เอาไหมตัดให้ ตัดผมให้ไหม
บอกเลยครับว่าอ้อนใช้ได้เลย เป็นเพราะว่าเขาทั้งสามรู้ใจกันมากพอสมควรครับ เพราะว่าเขาทั้งสามเนี่ยผูกพันมาตั้งแต่วัยเด็กครับ ดูดนมไปก็มองหน้าพี่ไป พี่หมื่นก็แอบใส่ยาเข้าไป แซวกันไป ไม่ได้เล่นแบบนี้มานานมากแล้วครับ เราดูไปก็ฟินกันไปเลยสิครับ คอกหนูเนี่ยกำลังเปลี่ยนสีแล้วนะตุลา เริ่มจะเป็นสีสันที่สดใสมากขึ้น เช้าวันใหม่วันที่ 4 สิงหาคม 2566 วันนี้ตุลาตื่นขึ้นมาสดใสมากขึ้นครับ พี่จัดบอกผมว่าเพราะว่าตุลาเนี่ยนอนเต็มอิ่มมากๆ ทำให้ผมเนี่ยรู้สึกมีความหวังมากขึ้นเยอะเลยครับ พี่หมื่นเนี่ยเป็นสัตวบาลนะครับ พี่หมื่นจะมีประสบการณ์ในการดูแลสัตว์เยอะมากครับ เพราะฉะนั้นบอกเลยว่าตุลาโชคดีมากๆครับ ที่ได้พี่หมื่นเนี่ยมาเป็นพี่เลี้ยงประจำ ขอมอบทุกความสุขนี้ให้กับทุกคนแทนคำขอบคุณครับ ที่คอยสนับสนุนและส่งกำลังใจให้ครับ